ฟังพระเจ้าห้าร้อยชาติ เรื่อง วัวกระทิงช่วยพระเจ้าแผ่นดิน ครั้งหนึ่งมีพระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่ง เสด็จไปเที่ยวล่าเนื้อในป่า พอเสด็จไปถึงป่าก็รับสั่งว่า ถ้าเนื้อเนื้อเหมือนควางตัวควางนะเรียกควางเรียกเนื้อออกทางด้านผู้ใดเราจะลงโทษผู้นั้น คราวนั้นมีวัวกระทิงตัวหนึ่ง ได้หนีออกไปทางพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินได้ทรงวิ่งติดตามไปจนสิ้นทางสามโยชน์ พอไปถึงป่าแห่งหนึ่งมีหลุมลึกน้ำเต็มหญ้าขึ้นปกคลุมอยู่ พอกระทิงได้กลิ่นน้ำเน่าก็วิ่งเลี่ยงไปเสียทางอื่น พระเจ้าแผ่นดิน ก็ได้วิ่งไปตกลงในหลุมใหญ่นั้น กระทิงได้เหลียวกลับมาดูเห็นพระเจ้าแผ่นดินกำลังว่ายน้ำอยู่ในหลุมใหญ่จึงเข้าไปใกล้หลุมแล้วก็ทูลว่าข้าพระองค์จะช่วย ขอจงหลบก้อนหินให้ดี ทูลแล้วก็ชนก้อนหินให้ตกลงไปในหลุมทีละก้อนทีละก้อน ให้พระเจ้าแผ่นดินเหยียบปีนขึ้นมามาได้ พระเจ้าแผ่นดินแสนที่จะโปรดปราน จึงตรัสสั่งว่าจะแบ่งราชสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง แต่กระทิงทูลว่าข้าพระองค์เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องการราชสมบัติ ขออยู่ในป่าไปตามสบาย ว่าแล้วก็ทูลลาไปพระเจ้าแผ่นดินก็ทรงกลับบ้านเมืองแล้วได้ทรงเปล่งวาจาอยู่เสมอว่าบัณฑิตควรพยายามไปไม่ควรท้อถอย เราต้องการอย่างไรคนอื่นก็ต้องการอย่างนั้น ท่านได้ช่วยเราให้ขึ้นจากเหวลึกได้แล้ว ผู้มีปัญญาเวลาเวลาได้รับทุกข์ไม่ควรหมดหวังว่าตนจะไม่ได้สุขอีก สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์มีอยู่มากสัตว์ทั้งหลายย่อมมีความตายซึ่งตนนึกไม่ถึงมาถึง สิ่งที่ไม่เคยคิดเลย มีขึ้นก็ได้สิ่งที่คิดอยู่เสมอหายไปก็มี ทรัพย์สมบัติมีขึ้นด้วยความคิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำด้วย ทรงเปล่งวาจาอย่างนี้อยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่งปุโรหิตจึงคิดว่าคงจะมีผู้ใดผู้หนึ่งช่วยพระเจ้าแผ่นดิน ให้พ้นอันตรายเป็นแน่จึงทูลถาม แต่พระเจ้าแผ่นดินยังไม่ตรัสบอกอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าแผ่นดินชวนปุโรหิตออกไปยิงธนูในพระราชอุทยาน คราวนั้นพระอินทร์ได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ จำแลงเป็นกระทิงไปยืนอยู่ทางที่พระเจ้าแผ่นดินจะยิงธนู พอพระเจ้าแผ่นดินทอดพระเนตรเห็นก็ไม่ยิงธนู ปุโรหิตจึงทูลถามว่าเพราะเหตุไรจึงทรงเล่าเรื่องกระทิงช่วยพระองค์ให้ฟัง มาชาติสุดท้ายพระเจ้าแผ่นดินนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ปุโรหิตก็ได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตร วัวกระทิงก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าถึงสัตว์เดรัจฉาน ก็อาจจะช่วยคนได้ในบางคราว ต่อไปเรื่องนกแขกเต้าเลี้ยงแม่ ครั้งหนึ่งมีนกแขกเต้าในฝูงตัวหนึ่งตัวใหญ่เท่าคุ้มเกวียน อยู่ที่ป่าไม้งิ้วแห่งหนึ่ง ได้พาบริวารไปหาข้าวสาลีที่ป่าหิมพานต์เสมอ อยู่มาวันหนึ่งพวกบริวารแจ้งว่าฤดูนี้ข้าวสาลีของมนุษย์กำลังสุกเต็มนา พญานกแขกเต้าจึงพาบริวารบินไปลงที่นาของพราหมณ์คนหนึ่ง เวลากินอิ่มแล้วก็คาบเอารวงข้าวสาลีบินกลับไป ทำอย่างนั้นทุกวันเมื่อรู้ถึงพราหมณ์เจ้าของพราหมณ์เจ้าของจึงให้คนเฝ้านาดักจับพญานกแขกเต้าตัวนั้นจนได้ เมื่อได้แล้วจึงถามพญานกแขกเต้าว่าเจ้ามียุ้งมีฉางด้วยหรือหรือเจ้ามีจิตคิดร้ายต่อเราอย่างไร เจ้ากินอิ่มแล้วจึงคาบเอารวงข้าวสาลีของเราไปเต็มปากทุกวัน พญานกแขกเต้าก็ตอบว่าข้าแต่ท่านพราหมณ์ข้าพเจ้าไม่ได้มีจิตคิดร้ายต่อท่านเลย ทั้งยุ้งฉางของข้าพเจ้าก็ไม่มีแต่ว่าข้าพเจ้าคาบเอารวงข้าวของท่านไปนั้นเพื่อจะไปใช้หนี้เก่าหนึ่ง เพื่อให้กู้ยืมหนึ่งเพื่อไปฝังไว้ในป่าเงี้ยว หนึ่ง พราหมณ์จึงถามว่า <coughs> คำพูดนี้หมายความว่าอย่างไร ก็พญานกแขกเต้าก็ตอบว่าหมายความว่า ลูกน้อยๆของเรามีอยู่เวลาเราเลี้ยงเขาแล้วเขาจักได้เลี้ยงเราตอบในเมื่อเราแก่ลง จึงว่าให้เขากู้หนี้ นะ พ่อแม่ของเราก็แก่เฒ่าแล้ว เมื่อเราให้พ่อแม่ของเรากินเราก็ได้ชื่อว่าเราได้ใช้หนี้เก่า นะอีกอย่างหนึ่งลูกนกอื่นๆและนกแก่ๆบินไปหากินไม่ได้ก็มีอยู่มาก เมื่อเราให้ทาน แก่เขาก็เท่ากับว่าเราฝังทรัพย์ไว้ อันจะเป็นประโยชน์แก่เราในชาติหน้าเมื่อพราหมณ์ได้ฟังก็เลื่อมใสจึงแบ่งข้าวในนาให้แก่ฝูงนกแขกเต้าเป็นอันมากด้วยด้วยให้ปักหลักปันเขตไว้ มาชาติสุดท้าย ลูกจ้างเฝ้านาได้มามาเกิดเป็นนายชนะพราหมณ์เจ้าของนาได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ พญานกแขกเต้าได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้าเรื่องนี้ชี้เห็นว่าธรรมดาพระโพธิสัตว์ ถึงจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มั่นอยู่ในการเลี้ยงพ่อแม่ ควรผู้อื่นจะต้องเอาตัวอย่าง ต่อไปเรื่องกินรีภักดีต่อผัว ครั้งหนึ่งพระเจ้าพรหมพรหมทัตได้เสด็จไปเที่ยวป่าหิมพานต์ ได้ไปพบกินนรกินรีสองผัวเมีย อยู่ที่หาดทรายริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ก็ทรงนึกรักนางกินรี จึงยิงกินนรที่เป็นผัวเสีย ฝ่ายนางกินรีรู้ว่าผัวถูกยิงก็รีบวิ่งหนีขึ้นไปบนเขาและตะโกนด่าพระเจ้าพาราณสี พระเจ้าพาราณสีก็ไม่ทรงพิโรธได้พยายามอ้อนวอนเพื่อขอให้ไปเป็นอัครมเหสี แต่นางกินรีก็ไม่ใยดีพระเจ้าพาราณสีก็ได้เสด็จหนีไปจากที่นั้น นางกินรีจึงรีบมาลงมาอุ้มเอาผัวขึ้นไปบนยอดเขา ร้องไห้รำพันอ้อนวอนขอให้เทวดาช่วย ว่าด้วยอำนาจความซื่อสัตย์สุจริตของข้าพเจ้าที่มีต่อสามี ขอให้ท้าวยมท้าวโลกบาลมาช่วยเถิด ขณะนั้นพระอินทร์ก็รีบลงมา รดด้วยน้ำทิพย์ ให้ยาพิษที่ลูกศรหายขาดไป แล้วกินนรก็ฟื้นขึ้นมา พระอินทร์ก็สั่งว่าต่อนนี้ไปอย่าได้ลงมาจากภูเขาอีกว่าแล้วก็กลับสวรรค์มาชาติสุดท้ายพระเจ้าพาราสีก็ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต พระอินทร์ก็ได้มาเกิดเป็นพระอนุรุทธนางกินรีก็ได้มาเกิดเป็นพระนางพิมพา กินนรก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าหญิงที่ภักดีต่อสามีอย่างยิ่งถึงกับไม่ยอมรับตำแหน่ง มเหสีที่จะต้องได้ก็มี และชี้ให้เห็นว่าหญิงอย่างนี้ย่อมมีเทวดาช่วย ต่อไปเรื่องพญาสัตว์สี่สหายช่วยกัน ครั้งหนึ่งมีพญาเหยี่ยวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ทางทิศใต้ ของสระสระหนึ่ง และมีนางเหยี่ยวตัวหนึ่ง อยู่ทางทิศตะวันตก มีราชสีห์ตัวหนึ่งอยู่ทางทิศเหนือ มีพญานกออกตัวหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันออก มีเต่า ใหญ่ตัวหนึ่งอยู่กลางสระใหญ่นั้น อยู่มาวันหนึ่งพญาเหยี่ยวได้ไปอ้อนวอนขอความรักต่อนางเหยี่ยว นางเหยี่ยวจึงถามว่าเจ้ามีเพื่อนฝูงอยู่เปล่า เมื่อพญาเหยี่ยวตอบว่าไม่มีจึงว่าถ้าอย่างนั้นจงให้มีเพื่อนฝูงเสียก่อนจึงค่อยมาหาเราอีก พญาเหยี่ยวจึงพยายามไปคบกับพญานกออกพญาราชสีห์พญาเต่าแล้วจึงกลับไปหานางเหยี่ยวเล่าเรื่องให้ฟัง นางเหยี่ยวก็ตกลงอยู่กินด้วยกัน ต่อมาก็มีลูกสามตัว อยู่บนรังต้นกระทุ่มข้างสระใหญ่นั้น อยู่มาวันหนึ่งก็มีนายพรานพวกหนึ่งกลับจากเที่ยวหาเนื้อในป่าเมื่อไม่พบสิ่งใดก็พากันกลับมา และพักใต้ต้นกระทุ่มใหญ่ในเวลากลางคืนและก่อไฟกองใหญ่ขึ้นเพื่อไล่เลือดยุง ควันไฟขึ้นไปถูก ลูกตาลูกเหยี่ยวลูกเหยี่ยวก็พากันร้องขึ้นพวกนายพรานจึงชวนกันผูกคบเพลิง แล้วก็จุดถือขึ้นต้นไม้เพื่อจะไปเอาลูกเหยี่ยวมาลงมากิน นางเหยี่ยวจึงบอกให้ผัวรีบไปหาพญานกออก เล่าเรื่องให้ฟังพญานกออกรู้เรื่องแล้วก็รีบบินมาช่วย คือพญานกออกก็ได้บินแฉลบลงไปในสระน้ำเอาปีกทั้งสองกับจะงอยปากเอาน้ำขึ้นมาดับไฟของนายพราน นายพรานก็ลงมาจุดคบเพลิงขึ้นไปอีก พญา นกออก ก็เอาขึ้นน้ำขึ้นมาดับที่คบเพลิงของนายพรานอีกทำอยู่อย่างนี้ จนเที่ยงคืนพญานกออกก็อ่อนกำลัง พญาเหยี่ยวจึงบินไปหาพญาเต่าให้ขึ้นมาช่วย พญาเต่าก็รีบเกลือกเอาโคลนเข้าเอาโคลนเอาตมกับผักหญ้าต่างๆเต็มหลังแล่นขึ้นมาบุกป่ากองไฟ ให้ดับแล้วก็เล่นหนีลงไปในสระ เวลาพวกนายพรานก่อไฟขึ้นอีก พญาเต่าก็เกลือกเอาตมและจอกแหนขึ้นมาดับอีกจนอ่อนกำลังลงแล้วพญาเหยี่ยวก็จึงรีบบินไปบอกราชสีห์ ราชสีห์รู้เรื่องก็ร้องเพ่นโผนกระโจนมา พวกนายพรานเห็นแต่ไกลก็พากันแตกหนี เมื่อสัตว์ทั้งสี่พร้อมหน้ากันดีแล้วต่างก็ชื่นชมยินดีต่อกัน ต่อมาเวลาลูกพญาเหยี่ยวโตขึ้นพญาเหยี่ยวก็พาลูกเมียหนีไปอยู่ในป่าใหญ่ มาชาติสุดท้ายเหยี่ยวทั้งสองก็ได้มาเกิดเป็นอุบาสกอุบาสิกาและได้เป็นสามีภรรยากันอีกลูกพญาเหยี่ยวก็ได้มาเกิดเป็นพระราหุล พญาเต่าก็ได้มาเกิดเป็นพระโมคคัลลาพญานกออกก็ได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตรพญาราชสีห์ก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าเพียงแต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังรู้จักช่วยกัน ต่อไปอีกเรื่องเรื่องดาบสลวงโลก ครั้งหนึ่งปุโรหิตของพระเจ้าพาราสี ไปมีบุตรกับหญิงนครพินี ชื่ออุทาสกะ เมื่ออุทาสกะโตขึ้น ก็ออกบวชเป็นดาบสมีลูกศิษย์เป็นอันมาก ต่อมาลูกศิษย์มาพักอยู่ที่พระราชอุทยานเมืองพาราณสี พระเจ้าพาราณสีทรงทราบจึงเสด็จออกไปหา พระอุทาลกะดาบสได้ทราบ ก็ได้สั่งให้ลูกศิษย์ ทำทำท่า ปฏิบัติต่างๆส่วนตัวเองก็นั่งกลางคัมภีร์อยู่ในท่ามกลางหมู่ศิษย์หลายคน พอพระเจ้าพาราณสีพาราณสีเสด็จไปถึงก็ทรงเลื่อมใสตรัสชมว่า ผู้มีความรู้และประพฤติอย่างนี้เห็นจะพ้นทุกข์ได้ ปุโรหิตกราบทูลขึ้นว่า ผู้ประพฤติกุศลกุศลกรรมบทสิบให้ดีถึงจะไม่มีความรู้มากก็พ้นทุกข์ได้ ส่วนที่มีผู้ที่มีความรู้มากถ้าประพฤติไม่ดีก็ไม่ประเสริฐ อุทาลกะดาบสได้ฟังก็นึกน้อยใจจึงกล่าวขึ้นว่า ท่านดูหมิ่นว่าไม่พ้นทุกข์ได้ด้วยความรู้ เหตุไรคนทั้งหลายจึงพากันเรียนความรู้ปุโรหิตตอบว่า ความรู้เพียงแต่ช่วยให้ได้ลาภยศ สุขสรรเสริญในชาตินี้เท่านั้น ไม่อาจช่วยในชาติหน้าได้ ดาบสจึงคิดว่าธรรมดาคนย่อมเอื้อเฟื้อต่อ ถ้อยคำของบุตรจำเราจะบอกว่าเป็นบุตรของปุโรหิตคิดแล้วจึงบอกว่าเราเนี่ยเป็นบุตรของท่าน แล้วนำแหวนที่มารดามอบให้เอามาให้ดู ปุโรหิตจึงว่าถ้าอย่างนั้นก็นับว่าท่านเป็นพราหมณ์ เราจะขอถามท่านดูว่าคนเช่นไรเรียกว่าพราหมณ์คนเช่นไรเรียกว่าผู้สำเร็จธรรมทั้งปวง ทำอย่างไรจึงจะสำเร็จนิพพาน ผู้ตั้งอยู่ในธรรมนักปราชญ์เรียกว่าอะไร อุทาลกะดาบสตอบว่าบุคคลที่ชื่อว่าพราหมณ์เป็นเพราะการบูชาบูชาไฟอยู่เป็นนิดหนึ่ง เพราะมีการล้างบาปด้วยน้ำหนึ่งเพราะมีการยกเครื่องบูชาขึ้นที่เสาบูชาหนึ่ง และผู้ได้ทำอย่างนี้ก็ชื่อว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรม ปุโรหิตก็คัดค้านว่าไม่ถูกต้อง ดาบสจึงย้อนถามว่าที่ที่ที่ถูกต้องคืออย่างไร ปุโรหิตก็ตอบว่าผู้ที่ไม่มีไร่ไม่ไร่นาเผ่าพันธุ์ผู้ที่ไม่ถือว่าอะไรเป็นของตน ผู้ไม่หวังต่ออมิตรอะไรผู้ไม่มีความโลภเรียกว่าพราหมณ์ผู้สำเร็จธรรมทั้งปวงเรียกว่าผู้สำเร็จนิพพาน เรียกว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรมดาบสจึงว่าถ้าอย่างนั้นเมื่อคนทุกชั้นเป็นผู้ทำดีเหมือนกันจะนับว่าใครประเสริฐต่อกัน ปุโรหิตก็ตอบว่าไม่นับว่าใครประเสริฐต่อกัน เพราะเป็นผู้เสมอกันด้วยความประพฤติธรรมทั้งนั้น ดาบสจึงว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ตัวท่านได้ชื่อว่า ติเตียนบิดามารดาของท่านซึ่งเป็นพวกพราหมณ์อันประเสริฐปุโรหิตก็ตอบว่า วิมานที่คาดด้วยผ้าสีต่างๆกันแต่เงาของผ้าเหล่านั้น ก็ปรากฏเป็นสีเดียวกันหมดฉันใด ผู้ที่ประพฤติดีก็พ้นทุกข์กันเหมือนกันหมดฉันนั้น เมื่อดาบสได้ฟังก็หมดปัญญาปุโรหิตจึงกล่าวขึ้นว่า ดาบสเหล่านี้ดีแต่เป็นคนลวงลวงโลกเท่านั้นพระเจ้าพระศรีก็ทรงเห็นชอบด้วยจึงบังคับให้ดาบสเหล่านั้นสึกเสียหมดแล้วให้อุทาลกะดาบสสำรองตำแหน่งปุโรหิตต่อไป มาชาติสุดท้ายอุทาอุทาลกะดาบสได้เกิดเป็นมามาเป็นภิกษุ ผู้หลอกลวงชาวบ้านองค์หนึ่งพระเจ้าพระศรีก็ได้เกิดเป็นพระอานนท์ปุโรหิตก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าผู้มีนิสัยชอบลวงโลกย่อมแสดงกิริยาอาการต่างๆให้คนนึกอัศจรรย์ อัศจรรย์